สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง วันนี้เวลา สิบเก้านาฬิกาสิบแปดนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมารและเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณีไปพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังทรงบำเพ็ญพระราชกุศลพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง สำหรับพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมพระบรมศพเป็นพระพิธีธรรมจากวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์และวัดสระเกศรวมแปดรูป ในอดีตพระพิธีธรรมหมายถึงพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนาที่มีความรู้ความสามารถในอันที่จะประกอบพิธีต่างๆทางพระพุทธศาสนาโดยเฉพาะเกี่ยวกับการสวดในงานพระราชพิธีต่างๆปัจจุบันพระพิธีธรรมหมายถึงพระสงฆ์ที่สวดพระอภิธรรมงานศพหลวงและงานศพในพระบรมราชานุเคราะห์พระราชานุเคราะห์พระอนุเคราะห์และสวดจตุรเวทเพื่อทำน้ำพระพุทธมนต์เท่านั้น ส่วนพระสงฆ์ที่สวดพระอภิธรรมในงานราชทั่วๆไปพระสงฆ์ที่สวดพานยักษ์และพระสงฆ์ที่สวดพุทธาภิเษกไม่เรียกว่าพระพิธีธรรมแต่พระพิธีธรรมจะไปสวดในงานราชต่างๆดังกล่าวนั้นก็ได้ พระพิธีธรรมทั้งในอดีตและในปัจจุบันมีเฉพาะแต่ในพระอารามหลวงสิบพระอารามเท่านั้นไม่ปรากฏหลักฐานชัดว่าเริ่มมีการแต่งตั้งพระพิธีธรรมขึ้นในสมัยใดสันนิษฐานว่ามีขึ้นในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชและมีเพียงบางพระอารามเท่านั้นที่มีหลักฐานการเริ่มตั้งปรากฏชัดเช่นวัดสุทัศน์เทพวรารามและวัดบวรนิเวศวิหารเป็นต้น
ปริปูเรนติสาครัง เอตเนจังว
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทอดพระเนตรการแสดงโขนมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพเรื่องรามเกียรติ์ตอนสัตยาพาลี วันนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาห้าสิบสองนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปหอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยทอดพระเนตรการแสดงโขนมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรื่องรามเกียรติ์ตอนสัตยาพาลี โอกาสนี้ทอดพระเนตรการแสดงรำอศิรวาทรำลึกพระมหากรุณาธิคุณแล้วทอดพระเนตรวิดิทัศน์เบื้องหลังการแสดง ตอนสัตยาพาลีนี้เป็นเรื่องของพญาพาลีกษัตริย์วานรแห่งเมืองขีดขินที่เสียสัจจะเพราะความหลงผิดแต่ภายหลังสำนึกผิดผลของการเสียสัตย์ของพาลีนำพาเข้าสู่เรื่องราวมากมายมีครบทุกอรรถรสสร้างความประทับใจให้กับผู้ชมและข้อคิดเรื่องการรักษาสัจจะรวมทั้งด้านคุณธรรมความกตัญญูความซื่อสัตย์รู้รักสามัคคีรู้จักหน้าที่ที่ต้องพึงปฏิบัติ ทั้งนี้เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงพระปริวิตกว่าในอนาคตศิลปะการแสดงจะซบเซาลงด้วยขาดผู้ผลิตและผู้ชมจึงนำความกราบบังคมทูล สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงมีพระราชสวนีว่าไม่มีใครดูแม่จะดูเองนำไปสู่การจัดแสดงโขนหน้าพระที่นั่งตามภูมิภาคต่างๆ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีตลอดจนพระบรมวงศานุวงศ์ทรงสืบสานพระราชปณิธานสืบต่อมาปัจจุบันการแสดงโขนมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพได้รับความนิยมอย่างกว้างขวางและเป็นที่รอคอยการแสดงในทุกปี การแสดงโขนมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพตอนสัตยาพาลีจัดแสดงระหว่างวันที่ หก พฤศจิกายนถึง แปด ธันวาคมนี้ณ หอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยจำหน่ายบัตรแล้วที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์สอบถามรายละเอียดที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สอง หก สอง สาม สี่ ห้า หก หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ ดอท คอม สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจที่จังหวัดเชียงใหม่
วันนี้เวลา สิบนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปศูนย์กีฬาเฉลิมพระเกียรติมหาวิทยาลัยแม่โจ้จังหวัดเชียงใหม่ทรงเปิดการประชุมวิชาการและนิทรรศการครั้งที่ สิบสอง ทรัพยากรไทยหวนดูทรัพย์สิ่งสินตนโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีหรืออพสทร่วมกับมหาวิทยาลัยแม่โจ้และจังหวัดเชียงใหม่จัดขึ้นจนถึงวันที่ สิบ พฤศจิกายนนี้เพื่อเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมายุ เจ็ดสิบ พรรษา สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และเผยแพร่ผลงานของอพสทแก่เยาวชน ประชาชน นักวิชาการ ภาคเอกชน และผู้กำหนดนโยบาย ได้เรียนรู้ความหลากหลายและคุณค่าแห่งศักยภาพของทรัพยากรไทย โอกาสนี้พระราชทานเกียรติบัตรงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน ป้ายสนองพระราชดำริในงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน เกียรติบัตรงานฐานทรัพยากรท้องถิ่น และป้ายสนองพระราชดำริในงานฐานทรัพยากรท้องถิ่นจากนั้นมีพระราชดำรัสเปิดการประชุมและทอดพระเนตรวิดีทัศน์นิทรรศการแสดงถึงสรรพสิ่งล้วนเกี่ยวพันกันสามารถบูรณาการฐานข้อมูลด้านกายภาพชีวภาพวัฒนธรรมและภูมิปัญญาเพื่อนำไปสู่การใช้ประโยชน์ทรัพยากรของชาติอย่างสร้างสรรค์ยั่งยืนตามแนวทางหวนดูทรัพย์สิ่งสินตนทอดพระเนตรนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติเจ้าฟ้านักอนุรักษ์ เจ็ดสิบ พรรษา อพสท เสนอพระราชกรณียกิจที่ทรงสืบสานพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในการให้อนุรักษ์พืชพันธุ์ของประเทศและทำเป็นธนาคารพืชพันธุ์อันเป็นจุดเริ่มต้นของโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า อพสท ดำเนินงานภายใต้สามกรอบและสามฐานทรัพยากรได้แก่ทรัพยากรกายภาพทรัพยากรชีวภาพและทรัพยากรวัฒนธรรมและภูมิปัญญา โครงการสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนเป็นสื่อสร้างจิตสำนึกอนุรักษ์พันธุกรรมพืชให้เยาวชนได้ใกล้ชิดกับพืชพันธุ์ไม้เห็นคุณค่าประโยชน์เกิดความคิดที่จะอนุรักษ์ต่อไปอิงรูปแบบสวนพฤกษศาสตร์รวบรวมพันธุ์ไม้เก็บตัวอย่างพันธุ์ไม้บันทึกและนำไปใช้ประโยชน์ด้านการเรียนการสอนวิชาต่างๆนิทรรศการรากแก้วมั่นคงมั่งคั่งขุนคลังปัญญาคู่ผืนถิ่นของขวัญล้ำค่าจากแผ่นดินสู่คาร์บอนคลีนอย่างยั่งยืนมหาวิทยาลัยแม่โจ้วิจัยความเป็นกลางทางคาร์บอนควบคู่กับส่งเสริมความหลากหลายทางชีวภาพและความยั่งยืนใช้เทคโนโลยีเพื่อลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกและการสร้างคาร์บอนเครดิต ภายในงานมีการประชุมวิชาการและนิทรรศการงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน เก้าสิบแปด แห่ง การประชุมและนิทรรศการงานฐานทรัพยากรท้องถิ่น สามสิบแปด หน่วยงาน นิทรรศการหน่วยงานสนองพระราชดำริ หนึ่งร้อยยี่สิบหก หน่วยงาน การประชุมชมรมคณะปฏิบัติงานวิทยาการ อพสท แปลงสาธิตและฐานการเรียนรู้ด้านการเกษตร รวมทั้งจำหน่ายผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร สินค้าชุมชน และการแสดงศิลปะวัฒนธรรม เวลา สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาทีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดห้องสมุดประชาชนจังหวัดเชียงใหม่เฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบ พรรษาสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีงบประมาณกรมส่งเสริมการเรียนรู้ปรับปรุงห้องสมุดเชียงใหม่เดิมเพื่อเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมายุ เจ็ดสิบ พรรษา สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยทรงเป็นต้นแบบของนักอ่านนักเรียนรู้ทรงส่งเสริมและสนับสนุนด้านเทคโนโลยีเพื่อการเรียนรู้มาโดยตลอดเป็นอาคารสองชั้นนำอัตลักษณ์ปั๊บสาหรือพับสาคือสมุดบันทึกโบราณของชาวล้านนาทำจากกระดาษสาล้อมรอบตัวอาคารสื่อถึงลักษณะของหนังสือทำให้ตัวอาคารโดดเด่นดึงดูดผู้ใช้บริการ พื้นที่ภายในออกแบบในลักษณะโครงการศูนย์การเรียนรู้ต้นแบบ Co-Learning Library เน้นพื้นที่จัดกิจกรรมหลากหลายของทุกช่วงวัยด้วยเทคโนโลยีสารสนเทศเข้าถึงข้อมูลได้รวดเร็วเช่นมุมเฉลิมพระเกียรติเป็นมุมทำงานมุมกิจกรรมมุมพักผ่อนและมุมกาแฟ รวมถึงโครงการต่างๆที่ส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิตให้กับประชาชนอาทิห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาดตามพระราชดำริมีกิจกรรมฝึกอาชีพแนะนำหนังสือดีมีให้อ่านหนังสือแจกฟรีและบริการยืมคืนหนังสือเข้าถึงข้อมูลทั้งออนไลน์และออฟไลน์ โครงการเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อเด็กป่วยในโรงพยาบาลจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานสำหรับเด็กป่วยในโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก กิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่ส่งเสริมการอ่านควบคู่กับการเรียนรู้เชิงปฏิบัติและส่งเสริมอาชีพเสริมให้ผู้ปกครองระหว่างดูแลบุตรหลานในโรงพยาบาลและโครงการเสริมสร้างศักยภาพทางเศรษฐกิจและการจ้างงานเยาวชนกลุ่มเปราะบางเช่นเชฟอาหารไทยและการวางแผนการตลาดเช่นผู้พิการผู้มีรายได้น้อยแม่วัยใส มุ่งเน้นเยาวชนหญิงที่ขาดโอกาสเข้าถึงการจ้างงานด้วยการพัฒนาทักษะที่จำเป็นต่อการทำงานให้เข้าสู่ตลาดแรงงานยุคใหม่สร้างรายได้ที่มั่นคงและยกระดับคุณภาพชีวิตอย่างยั่งยืน
สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงเสร็จสิ้นพระกรณียกิจในการเสด็จแทนพระองค์เยือนสาธารณรัฐอาหรับอียิปต์และเสด็จกลับถึงประเทศไทยแล้ว
วันที่ สาม พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีตามเวลาท้องถิ่นของกรุงไคโร สาธารณรัฐอาหรับอียิปต์ ซึ่งช้ากว่าเวลาประเทศไทย ห้า ชั่วโมง สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา เสด็จออกณโรงแรมเซนต์รีจิสไคโร โรงแรมที่ประทับ พระราชทานพระวโรกาสให้นักศึกษาไทยมุสลิมที่ศึกษาอยู่ณมหาวิทยาลัยอันอัสฮัสกรุงไคโร และคนไทยที่อาศัยอยู่ในสาธารณรัฐอาหรับอียิปต์เฝ้า พร้อมมีพระปฏิสันถานถึงความเป็นอยู่และการศึกษาก่อนประทับรถยนต์ที่นั่งเสด็จไปยังท่าอากาศยานนานาชาติกรุงไคโร โดยมีนายจตุพรชัยอยู่สำแดงกิจอัครราชทูตที่ปรึกษาสถานเอกอัครราชทูตณกรุงไคโร ข้าราชการ คู่สมรส และเจ้าหน้าที่สถานเอกอัครราชทูตณกรุงไคโรเฝ้าส่งเสด็จ เวลา สิบเก้านาฬิกาหกนาทีเสด็จถึงท่าอากาศยานนานาชาติกรุงไคโร เพื่อประทับเครื่องบินของสายการบินเอมิเรตส์เสด็จกลับประเทศไทย โดยมีนายธนวัฒน์ศิริกุล เอกอัครราชทูตณกรุงไคโรและภริยา เอกอัครราชทูตณกรุงโรม ผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารบกประจำสถานเอกอัครราชทูตณกรุงเบอร์ลิน ข้าราชการสถานเอกอัครราชทูตณกรุงไคโร นายอาลาฟารูก รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตร และนางสาวซันมาสนาตี เลขานุการเอก กรมพหุภาคีด้านเศรษฐกิจ กระทรวงการต่างประเทศ สาธารณรัฐอาหรับอียิปต์ ปฏิบัติหน้าที่ผู้ประสานงานประจำพระองค์เฝ้าส่งเสด็จ เวลา เก้านาฬิกาสิบนาทีวันนี้เสด็จถึงยังท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการ โดยมีนายสยามสิริมงคลผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ผู้พิพากษา ทหาร ตำรวจ ผู้แทนบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน นายกเหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรปราการ แม่บ้านทหารบก แม่บ้านตำรวจ อธิบดีกรมพิธีการทูตและเอกอัครราชทูต สาธารณรัฐอาหรับอียิปต์ประจำประเทศไทยเฝ้ารับเสด็จ อันเป็นการเสร็จสิ้นพระกรณียกิจ ในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ เสด็จแทนพระองค์ไปทรงร่วมพิธีเปิดพิพิธภัณฑ์แกรนด์อียิปเชียน ณ กรุงไคโร สาธารณรัฐอาหรับอียิปต์ ในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตามคำทูลเชิญของนายอับดุลฟัตตาอัสซีซี ประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐอาหรับอียิปต์ โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงาน